สำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่คณะทีมงานทุกๆท่านนะคะได้มาพบกับท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธท่านอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้มากราบหลวงปู่สุทัศน์เทพหัสดินณอยุธยาเพื่อที่จะได้เป็นการเริ่มต้นนะคะโครงการศูนย์การแพทย์ทางร่วมในอนาคตค่ะ
จ้ะ
และนี่นะคะก็เป็นทีมงานที่เราก็จะได้เห็นหน้าตากันเนาะสำหรับโครงการแพทย์ทางร่วมนั่นเองนะคะก็อยากจะให้หลวงพ่อได้ให้โอวาทกับทีมงานทุกท่านค่ะ
อ่าวันนี้ก็มาถ่ายที่บ้านท่านชวลิตยงใจยุทธ
ค่ะ
ทีมงานมาขอกำลังใจที่จะทำงานใหญ่นะท่านอาจารย์นะนี่ท่านก็อาจารย์คมสันนี่ก็อาจารย์มหาประพันธ์นนกีกี้ อันนี้ เรี่ยวแรงสำคัญนะคุณหมอทวีศักดิ์
หมอทวีศักดิ์
อ่านี่ก็ทีมสื่อเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็หมอก้อยนะเพราะฉะนั้นทีมนี้แหละโยมนะที่จะทำงานสร้างนะโรงพยาบาล เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองของเรา วันนี้ได้กำลังใจเต็มร้อยเลยนะมาไหว้ท่าน ชวลิตยงใจยุทธนะท่านให้ให้พรด้วยนะความสำเร็จว่างั้นนะนะจ้ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
หลวงปู่ด้วย
หลวงปู่โอ้หลวงปู่ให้พรบ่อย <laughs> อาจ้ะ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 
โอเคครับสาธุครับสาธุ
อาจ้าจ้ะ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  จ้ะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการคุย
เคลียร์
หน้าบ้านสัญจ
สัญจ ร
ร
วันนี้
วันนี้นะคะนี่พิเศษเลยนะคะ
อ่า
ก็สถานที่ด้านหลังแปลกตาไปนิดนึง
ค่ะ
แต่ใครที่รับชมในช่วงครึ่งแรกมาแล้ว
อ่า ค่ะ
ก็จะรู้กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องเตย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์วิปัสสนาธรรมนิมิตใหม่สังเวชนียสถานค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่แขวงทรายกองดินเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ก็ง่ายๆเลยนะ ก็นิมิตใหม่ซอย ยี่สิบสอง นะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่า
นี่เป็นยังไงบ้าง
เรามาสัญจรเนาะซึ่งในช่วงแรกนะคะพี่สหรัฐเนี่ยก็ได้มาคุยถึงโครงการที่เราจะจัดตั้งที่นี่เป็นศูนย์การแพทย์ทางร่วมนะคะกับคุณ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หมอคมสันคุณหมอกิกี้แล้วก็อาจารย์ประพันธ์นั่นเอง
อืม
ถือว่าเป็นบุคลากรทีมงานคุณภาพที่จะมาร่วมงานกันแล้วก็สร้างที่นี่เนี่ยให้เป็นศูนย์การแพทย์ทางร่วม
ใช่แล้ว
ค่ะ
พอได้ยินชื่อแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ศูนย์การแพทย์ทางร่วมเราก็จะคิดและทางร่วมยังไง
อ่า
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการรวมทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์แผนไทยนะคะ
ค่ะ
อย่างของเราเนี่ยจากวัดสระแก้วก็จะมีสมุนไพรที่ขึ้นชื่อมากๆ
ถูกต้อง
ก็จะมาร่วมสร้างตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นทั้งศูนย์การเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็เป็นเหมือนกับ
ค่ะ
center ในการกระจายสมุนไพรด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ในส่วนเนี้ยค่ะเชื่อไหมคะว่ามีหลายๆคนเนี่ยติดตามโครงการตรงเนี้ยเป็นอย่างมากเลยนะคะก็มีคำถามเข้ามากันตลอดเลยว่าที่นิมิตใหม่เนี่ยโครงการเริ่มหรือยังเริ่มถึงไหนแล้วความคืบหน้าเป็นแบบไหนใช
อืม ทั้งคอมเมนต์ทั้งแบบ โทรมาก็ตามหรือว่าคนที่เดินทางมารับสมุนไพรนะคะ
่ ใช่แล้วค่ะคือทุกท่านต่างก็รอคอยนะคะที่จะพบกับโครงการใหม่ที่นิมิตใหม่ของเรานะคะ
จริงออกรายการสดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะมีคุณผู้ชมที่แบบติดตามจากหลายๆที่เนาะบางท่านก็บอกว่า คอมเมนต์กันเข้ามานะคะว่าเมื่อไหร่จะมาเปิดที่นิมิตใหม่เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยก็มีแฟนคลับรายการที่ติดตามกันอยู่เนาะ
ค่ะ เมื่อไหร่ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะจุดบริเวณตรงเนี้ยเนี่ยมันเดินทางสะดวกใกล้กับสนามบินอ่า
ใช่แล้ว อ่าใครจะเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเหนือใต้ออกตก
ถูกต้อง
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น center ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าจุดเริ่มต้นแล้วเนี่ยก็คือที่วัดสระแก้วเนาะที่ตอนแรกเลยเนี่ยหลายๆคนนะคะก็จะรู้จักที่วัดสระแก้วเพราะว่ามีสมุนไพรในการบำบัดแก้อาการสำหรับผู้ป่วยที่ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรมาเราก็จะให้สมุนไพรในการบำบัดโรคนั่นเองนะคะแล้วก็
ค่ะ
เกิดปรากฏการณ์หนึ่งที่คนมากันเยอะมากๆจนถึงทุกวัน่นี้นะคะแล้วหลวงพ่อเนี่ยพระครูนิยุตรัตนวัฒน์พระชาวบ้านสถานะของท่านในตอนนี้นะคะท่านก็เลยมีโครงการที่อยากจะขยายโครงการแล้วก็เป็นโอกาสดีที่ในโครงการนี้นะคะเราก็ได้คุณหมอทวีศักดิ์แน่ที่ได้มาเป็นถือว่าเป็นแพทย์หลัก
ใช ก็จะเป็นเดิมทีท่านเป็นเอ่ออดีตผอโรงพยาบาลป่าตองนะคะก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเนาะ
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกเนี่ย
ค่ะ
หลายที่ในประเทศไทย
ค่ะ
แล้วมาเห็นสำคัญตรงเนี้ยค่ะในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยท่านก็ศึกษานะ
ใช
จน่มาเจอที่วัดสระแก้วแล้วรู้สึกว่าเนี่ยของจริง
ใช่แล้วค่ะ
ก็ร่วมมือกันนะคะจนเนี่ยค่ะมาเป็นจุดกำเนิดตรงนี้ แล้วก็ได้บุคลากรที่มีคุณภาพอีกหลายท่านตามที่น้องเตยได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการ
ต้อง
ได้มาร่วมมือกันตรงนี้ค่ะ
ค่ะเราก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ติดตามเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบอย่างอย่างเราเองอะเราก็ไม่คิดว่าการแพทย์แผนปัจจุบันกับสมุนไพรอะมันจะมาร่วม
ค่ะ
แล้วจับมือทำกันแบบหมายถึงว่าร่วมมือกันได้นะคะ
อยู่ด้วยจุดเดียวกันได้
ในแนวคิดเนี่ยก็จะเป็นการตรวจเบื้องต้น
ใช่ค่ะ
โดยการใช้เครื่องมือเครื่องไม้ของทางแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีการถ้าสามารถที่จะรักษาทางสมุนไพรได้ ก็สามารถรักษาด้วยสมุนไพรได้เลย ถือว่าเป็นทางเลือกทางรอดอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าตรงตามชื่อเลย
ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ย คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะเราเห็นในทุกๆวันที่วัดสระแก้วเนาะแต่ละคนมานี่โอ้โหเป็นยังไง
ค่ะ
หนัก
ก็
น่า
หนักมาก
ล้นหลามมากอย่างเช่นวันนี้วันเสาร์อะค่ะในช่วงเช้าก็คือยังมากันแบบแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะคือ่โรคภัยไข้เจ็บมันไม่ได้เลือกวันเลือกเวลาแล้วก็ไม่เลือกสถานที่ถ้าเรามีตรงเนี้ยเป็นศูนย์กลางก็อาจจะทำให้หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยเดินทางมาใกล้ขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นค่ะ
คนเยอะมาก ใช ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็อยากจะให้ที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะเพราะว่าจากที่แบบเราได้ติดตามความคืบหน้าของโครงการไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆที่เราจะได้เห็นแบบตั้งแต่เกิดมานะต้องบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นโครงการหนึ่งที่แบบโครงการเนี้ยที่แบบใหญ่มากๆอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มอะ ใช
ค่ะ
ที่เราได้เห็นการร่วมกันของแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็สมุนไพรนะคะ
่
ซึ่งที่เนี่ยเนี่ยต้องบอกว่าสถานที่อ่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็พร้อมที่จะพัฒนาให้มาเป็นศูนย์แพทย์ทางร่วมของเราตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกไว้ในช่วงแรกก็คือจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วย
อ่
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยในอนาคตนะคะ
า
ก็จะมีการปรับปรุงหลักสูตรนะ
ค่ะ
โดยอาจารย์คมสัน
ใช่แล้วค่ะกับคุณหมอกิกกี้
ค่ะท่านก็จะมี อ่ากับคุณหมอกิกกี้ก็จะมีการเขียนหลักสูตรขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ในส่วนในส่วนของสมุนไพรไทย
ค่ะ ใช
อืม
แล้วก็จะเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ของสมุนไพร
่ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่มีที่รองรับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงพยาบาล หรือว่าศูนย์การเรียนรู้ที่จะเอาไว้ใช้ในการแบบศึกษาอย่างเงี้ยค่ะก็พร้อมทั้งสถานที่แล้วก็พร้อมทั้งกำลังคน
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเรื่องของสมุนไพรอ่ะอย่างเราก็จะรู้สึกว่าบางคนยังมองข้ามอยู่
ค่ะ
ถ้าเราให้ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดสำคัญเลยที่ให้คนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรนอกจากเราจะเป็นศูนย์ที่ดูแลเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยเราก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ใครที่แบบอาจจะเรียนจบม หก มาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรนะคะก็ต้องรอติดตามหลักสูตรตรงนี้เนาะที่เราได้แนะนำกับคุณผู้ชมไปนะคะ
ใช่แล้ว
ก็จะมีทั้งแบบมีหลายหลักสูตรเลยแหละเดี๋ยวถ้ามีมาเมื่อไหร่เราจะมากระซิบ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์บอกแน่นอนนะคะว่า
แอบบอก ใช่แล้ว
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆนี้เราก็รู้กันมาว่าตรงนี้อะค่ะไม่ไม่เฉพาะทางแบบเกี่ยวกับสมุนไพรอย่างเดียว
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
อาใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนกับในเชิงพุทธ ตรงนี้เนี่ยหลวงพ่อพระครูนิยุตรัตนวัฒน์หรือว่าพระชาวบ้านของเรานะคะ ก็จะได้มีส่วนร่วมตรงนี้ด้วย
ค่ะ อืม
ใช่แล้ว ก็เป็นไงบ้างคะอย่างน้องมินตาเนี่ยมาที่นี่ครั้งแรก
ค่ะ
ใช่
รู้สึกแบบสถานที่เป็นยังไงบ้าง
ก็คือที่เข้ามาคืออย่างแรกเลยคือตกใจกับสถานที่มากเพราะว่าบริเวณแล้วก็พื้นที่เนี่ยค่อนข้างกว้างและใหญ่โตนะคะซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถรองรับบุคคลนะคะที่จะเข้ามาไม่ว่าจะมารักษานะคะหรือว่ามาเรียนรู้หรือว่าเราจะมาจะมาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะคือสถานที่ค่อนข้างรองรับได้แบบกว้างขวาง
ค่ะ
ใช่แล้วเนื่องจากเดิมทีที่วัดสระแก้วของเราเนาะ
มาก ค่ะ
มันมีพื้นที่จำกัดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัววัดหรือว่าในส่วนของคลินิกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการขยายใหญ่มากขึ้นแล้วก็ทำให้
ใช่
ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะต้องเดินทางมาหาเราแล้ว แต่ตรงเนี้ยคือเหมือนเราค่อยๆเดินทางเข้าไปใกล้กับผู้คนมากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นศูนย์กลางด้วยที่บอกไปนะคะ
ค่ะ
อยู่ใกล้กับสนามบินเลย
ค่ะ
ก็ถือว่ามาได้ง่ายนะคะ เหนือใต้ออกตกก็สามารถมาได้ค่ะ
มาได้เลย
ใช่ค่ะ
นี
ต้นอินทผลัม่
นี
่
เยอะมาก คือแบบว่าเขาจะ
ค่ะ
ค่ะ
มีเป็นสวนอินทผลัมเลย คือถ้าแบบเราได้มีการ renovate เนาะสถานที่ตรงนี้ให้เป็นแบบเป็นสวนอินทผลัมใครที่อยากจะมาเดินชมสวนมาเก็บอินทผลัมไปอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ในอนาคตนะ
ก็ ใช
อาจจะมีแบบถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะกำเนิดขึ้นก็ได้
่ ค่ะ
แล้วก็เห็นได้ยินว่าจะทำให้ตรงเนี้ยเหมือนกับช่วยให้ชาวบ้านได้มีรายได้
ใช่เป็นเหมือนกับ Health Market
Health Market คืออะไร
Health Market คืออะไร
Health Market ก็คือเราจะเป็นตลาดเกี่ยวกับสุขภาพ
อื
ค่ะ
ใครที่มีเกี่ยวกับผักปลอดสารพิษอ่าหรือว่าข้าวซ้อมมือ
ม ค่ะ
อาหารคลีน หรือแบบ
เหมือนเรียกได้ว่าอาหารที่เหมาะกับคนป่วยนะ
ใช่ใช่คือจะมีเป็นแบบว่าสมมติว่าตรงเนี้ยเป็นโรงอาหารเป็นครัวใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะแบ่งว่าสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
โรคนี้นะโรคนี้นะ เราก็จะต้องมีอ่าอาหารเฉพาะกับคนที่เป็นโรคนั้น
จะได้เหมือนกับในการเดินทางมารักษามารับสมุนไพรแล้วเนี่ยก็สามารถจะซื้อผักผลไม้หรือว่าอาหารที่เป็นเหมาะกับโรคตัวเองนะกลับบ้านได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ต้อง
ค่ะ
ก็ได้ทั้งประโยชน์ของตัวเองนะ แล้วก็ช่วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร กระตุ้น
กระตุ้น
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจค่ะ
ด้วยคือเป็นแนวคิดที่คุณหมอทวีศักดิ์เนี่ยได้ร่างเอาไว้นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเปิดเป็นตลาด Health Market เลย ใครที่มีผักปลอดสารพิษก็สามารถนำมาจำหน่ายได้
ค่ะ
ใช
แล้วก็เหมือน่กับว่าพอมันมีตลาดอ่ะ มันก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีความเคลื่อนไหว มีความคลึกครื้น
อ่า ก็จะมี
ค่ะ
อ่า คนเนี่ยเริ่มม
คนจะเริ่มแห่กัน
เริ่มเข้า
า
มา
มา
ใช่ ก็สามารถ เอ่อ ในอนาคตเนี้ยฟังแล้วนะ โครงการเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน จะต้องติดตามกันเลยนะคะว่าจะเกิดอะไรดีๆขึ้นอีกนะคะ
ใช่
ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สถานที่แห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่นิมิตใหม่ตรงนี้ค่ะ
ใช่แล้วเป็นโครงการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิยุตรัตนวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
ตั้งใจแล้วท่านเนี่ยคิดเกี่ยวกับโครงการนี้ทุกๆวันนะคะ พูดทุกๆวันเลย แล้วก็หลายๆท่านก็ติดตามโครงการมาตลอดนะว่า
ใช่
เมื่อไหร่จะมาที่นิมิตใหม่บ้างนะคะ
ค่ะ
ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็ที่เราได้มานำเสนอความคืบหน้าเนาะก็ถือว่ามีหลายๆทีมงานหลายๆท่านที่
ค่ะ
ใช่แล้ว
เราได้มารวมตัวกันในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตนะคะแบบ
ค่ะ
ต่างๆเนาะว่าความคืบหน้าต่างๆของที่นี่นะคะ เราก็จะอัปเดตเนี่ยผ่านไปทางเพจเพจ Facebook ของพวกเรานะคะ ในช่องทางสระแก้วทีวีนะคะ ก็สามารถพิมพ์สระแก้วทีวีเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดที่อยู่ณบริเวณใกล้เคียงแถวนี้ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์ที่เราเนี่ยลิงก์สัญญาณวิทยุมาด้วยนะ
ใช
ก็มีช่องวิทยุหรือว่า
่
ใช่
คลื่นวิทยุเป็นของตัวเองด้วย
ใช่นะคะ ก็สำหรับเอ่อคลื่นวิทยุของเรานะคะ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า และ เก้าสิ เก้าจุดเจ็ดห้า เนี่ยคือในเขตนิมิตรใหม่ซอย ยี่สิบสอง เนี่ยค่ะใครที่อยู่บริเวณคลองสามวา รามอินทราสายไหมหรือว่าเสรีไทยนะคะทุกท่านเนี่ยก็จะสามารถรับชมรับฟังพวกเราได้รวมถึงการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะเกี่ยวกับที่สถานที่แห่งนี้ได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับชมผ่านทีวีโทรทัศน์จานดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
และ หนึ่งห้าหก รวมไปถึงช่องทางโซเชียลนะคะ ทั้ง Facebook YouTube TikTok สระแก้วทีวี พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลย
ค่ะ
ก็ติดตามนะคะ ทั้งคลิปสาระดีๆนะคะ คลิปประสบการณ์จากผู้ใช้สมุนไพร แล้วก็เป็นคลิปไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามรับชมได้หมดเลยค่ะ
ได้พาเข้าไปเดินดูเลยเนี่ยก็คือด้านหลังนี้แหละที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อ่า มีชื่อเรียกไหมอะตรงเนี้ย
คือเหมือนเป็นแบบห้องโถงใหญ่ห้องประชุมใหญ่
ห้องโถงอ๋อเพราะว่าด้วยความที่พื้นที่นะคะคือมองไปเนี่ยสุดลูกหูลูกตานะ
ใช่
คือกว้างจริงๆ
กว้างม
คือกว่า
อ่ะ
สามพัน
ากๆอ่า
ตารางเมตรนะคะที่เราเห็นอยู่ซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นห้องโถงที่เราจะทำเป็นตลาดสุขภาพ
ค่ะ
Health Market อืม
Health Market อ่าที่แบบว่าชาวบ้านมีสินค้าอะไรก็สามารถนำมาจำหน่ายในนี้ได้นะคะหรือในกรณีที่เราจะมีการประชุมใหญ่หรือมีงานอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถมาจัดในห้องนี้ได้เพราะพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็คือจะต้องมีการรีโนเวทให้แบบอากาศโล่งปลอดโปร่ง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าก็คือทำออกมาอย่างดีเลย
อ่า ใช่แล้ว
ที่สำคัญนะคะด้านล่างนี้นะที่พวกเรากำลังอยู่นะคะก็เป็นอาคารจอดรถหรือเป็นที่จอดรถชั้น
ค่ะ
อ๋อ
อ่าใครที่มาก็ฟืบลงไปเลย
ใต้ดิน ใช่แล้วก็มีแบบที่จอดรองรับพร้อมผู้คนแน่นอน
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องของที่จอดรถเนี่ยสำคัญมากนะ
สำคัญมากจริง
สถานที่ไหนที่จะมีคนมาเยอะๆเนี่ยจะต้องมีที่จอดรถรองรับ
ก็ต้องมีที่จอดรถรองรับ
ๆใช่
แต่ว่าก่อนที่แบบเราจะเข้ามาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ทางด้านในนะคะ
ใช่
ค่ะ
บริเวณด้านหน้าที่เรานั่งอยู่เนี่ยจะเป็นจุด
อ่า
reception อ่า
ค่ะเป็นเหมือนกับเป็นจุดต้อนรับ
เป็นฝ่าย
ใช่แล้วค่ะ
นะ
ต้อนรับ
ใครที่ต้องการแบบติดต่อสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะติดต่อที่จุดนี้แหละ
ค่ะ
อ่าหรือว่าต้องการจะสอบถามข้อมูลอะไรนะคะเราจะมีจุดต้อนรับอยู่ตรงนี้
อืม
ค่ะ
อ่า
ในจุดแรกเลยก็คือเดินมาถึงหรือว่าเดินทางมาเนี่ยจะเจอตรงนี้ก่อนเนาะหรือเป็น reception ตรงข้างหน้านะคะเอาไว้เป็นแบบสำหรับการต้อนรับด้วยแล้วก็เป็นจุด
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
โอ พี ดี ด้วยเนาะ
ถูก
ค่ะ
ในอนาคตนะคะก็สามารถน่าจะทำแบบเป็นช่องสวยๆเนาะเป็นช่องช่องช่องนะคะสำหรับรับคนไข้ด้วย
ต้อง ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
อืม
อันนี้ก็คือเป็นจุดแรกเลยอ่ะคือถ้าใครมาที่ศูนย์วิปัสสนาธรรมนิมิตใหม่ตรงเนี้ยจะแบบเป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว้างใหญ่แล้วก็เห็นได้แบบชัดเจน
ค่ะ
คนที่มานะคะก็จะมาที่จุดต้อนรับตรงนี้เนาะถ้ามีงาน
ค่ะ
ค่ะ
อะไรก็เข้าไปเดินชมทางด้านในได้เลยพื้นที่กว่า
อืม
สามพัน ตารางเมตรเลย
อ่า
อ่าตรงนี้ถือเป็นแบบสถานที่สำคัญนะถ้าใครมาก็จะต้องมาที่ตรงนี้นะคะพอเสร็จจากจุดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ อ่ะ ตรงไหนต่อคะ
เราก็จะไปที่จุดของการแบบว่าพัฒนาบุคลากร
อืม
อ่
อ๋อเป็
เป็นเหมือนห้อง
า
น
การเรียนรู้
เออ
ใช่แล้วค่ะเป็นศูนย์การเรียนรู้
ค่ะ
ซึ่งใน ชั้นเนี่ยก็คือจะเป็นห้องที่แบบว่าสามารถอบรมบุคลากรได้
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่ต้องการจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรอ่าหรือว่าต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับการที่จะนำไปประกอบอาชีพแพทย์แผนไทยต่อเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็จะมีการอบรมตามหลักสูตรที่จะได้ร่างขึ้นมานะใคร
ค่ะ
แล้ว
ที่สนใจต้องแบบเตรียมรอเลย
ถ้าสนใจทำยังไงนะแบบสมัครได้หรือเปล่า
ก็คือ จากที่ฟังจากคุณหมอคมสันมานะคะคือเขาจะเปิดรับสมัครในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
อ๋อใกล้ๆนี้แล้วนะ
เดือนหน้านี้เหรอคะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ
โอ้ย
ก็รอติดตามได้เลยนะใครที่ต้องการที่จะสมัครเข้ามาในหลักสูตรนี้เนี่ยติดต่อเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะใครที่อยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร
ค่ะ
ก็ต้องเป็นช่วงหลังพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะถ้าโทร
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาตอนนี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้นะ
ใช่ค่ะคือจะอยู่บริเวณเอ่อเป็นตึกทางด้านซ้ายมือของ
อ่า
ค่ะ
อาคารโถงอันนี้
ก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งเลยนะคะก็
ใช่ค่ะ
จะเรียกได้ว่าเป็นคนละส่วนกันตรงนี้ก็
ก็คือเราจะแบ่งเป็นสัดส่วนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นสัดส่วนกันตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนอาคารศูนย์การเรียนรู้อีกที่
ใช
ค่ะ
หนึ่ง
่ค่ะเป็นอาคารสามชั้นแล้วก็อย่างบริเวณชั้นแรกเนี่ยคือคุณหมอทวีศักดิ์มีแนวคิดที่จะทำเป็นครัวหมอ
อืม
ครัว
อ๋อเป็น
ครัวหมอคือ
หมอ
ครัว
ยังไงอะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าครัวหมอเนี่ยใครที่เป็นโรคอะไรจะมี
อ๋อก็จะมี
ค่ะ
อาหารของแต่ละโรค
อาหาร
อ๋
นั้น
อืม
อ
อ่าก็รอติดตามนะอันนี้คือเป็นโครงการที่น่าสนใจมาก
น่าสนใจมากเพราะว่าด้วยความที่อย่างคนป่วยเนี่ยหาของ
ค่ะ
ๆค่ะ
ทานแบบหาของกินหาของทานเนี่ยยากเพราะว่าเวลาจะทานนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคนป่วยเองหรือว่า
อ่า
ค่ะ
คนซื้อของไปเยี่ยมอ่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะซื้ออันนี้ไปเขาจะทานได้ไหมนะหรือว่า
อ่า
เขาทานอะไรได้บ้าง
มันจะดีต่อโรคของเขาหรือเปล่า
ใช่
ใช่เพราะว่าบางโรคมีของแสลงด้วย
ตรงนี้ก็ดีนะ
ถูกต้อง
อ่าใช่จริงด้วย
นะคะ
ที่เราพูดกันอยู่เสมอเลยนะคะเรื่องของของแสลงอาหารการกินต่างๆเนาะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็การมีเอ่อครัวหมอตรงนี้นะก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นแบบจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างเป็นโมเดลให้ที่อื่นๆนะคะนำมาทำไปแบบไปเป็นตัวอย่างแล้วก็เอาไปทำตามได้เลยนะ
ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้อ่า
อืมคืออะไรคะ
คือตั้งแต่ที่เราดูสถานที่มาแล้วเนี่ยคือรู้รู้กันไหมว่าเราอาจจะได้มีโอกาสมาประจำอยู่ที่นี่
อืม
อุ้ยจริงเหรอเ
อุ๊ยเปลี่ยนที่ทำงานเห
เอ
ปลี่ยนที่ทำงาน
รอ
อคือหลายๆคนอาจจะแบบว่าเห็นว่าเราอยู่นครสวรรค์กันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือเราจะมีสตูมาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ใช
จะได้เหมือ่นกับเอ่อทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะ
คะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าง่ายๆเพราะว่าเวลาถ้าเกิดตรงเนี้ยเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเราก็ต้องไปมาไปมาเพราะฉะนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะก็อาจจะเพิ่มที่ทำงานหรือว่าที่ประจำการของพวกเราอีกที่หนึ่งก็คือ
ใช่แล้ว
ห้องสตูดิโอ
ค่ะที่เราจะได้เข้ารายการถ่ายทอดสดรายการให้คุณผู้ชมได้รับชมเนาะเผื่อบางทีเวลาที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรมีงานอะไร
เลย ค่ะ อ๋อเราจะได้เดินลงมาภาคสนาม
ใช่แล้วค่ะหรือว่ามีประสบการณ์ตัวอย่างพาชมพาชมเลยว่าคนที่มาที่เนี่ยเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วมีอะไรที่เราจะให้บริการเกี่ยวกับทุกๆท่านที่มาที่นี่เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วห้องทำการของเราอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
อยู่ตรงไหนเอ่ย
เออ
คือจะอยู่บริเวณตึกอาคารนี้แหละอาคารเดียวกันแล้วก็จะอยู่ด้านมุมขวา
ค่ะ
อ่าเป็นห้องที่มีเป็นสัดส่วนเรียบร้อยเลยสำหรับห้องสตูของเรานะคะ
ค่ะ
ก็คือ
แล้วก็จะมีทางออกที่แยกออกมาโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปปนกับคนที่มาอบรม
อ๋อไม่ต้องมาปะปนนะ แปลว่าคนไข้เนี่ยจะไม่ไม่เข้าห้องผิดนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เข้าห้องผิดไม่ได้อ่
อ่าห้องไม่ไม่มีทาง
เข้าไม่ได้
า
เข้าห้องผิดนะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ
ก็ถ้าเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องสตูของเรากันนะคะ
อ่าได้เลย
ค่ะ
ก็ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเป็นภาพอินเสิร์ตให้รับชมนะคะ ก็ถือว่าเป็น ที่ใหม่ที่เราจะได้มาประจำการ
ค่ะ
ปฏิบัติการกันอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ที่เตยได้ล่วงหน้ามาก่อนเนี่ยแหละในเมื่อวานนี้
อืม
แล้วก็ได้ถ่ายแบบว่ากรุบๆไปให้รับชมแล้ว
ค่ะ
เป็นน้ำจิ้มนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นภาพก่อนรีโนเวทนะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะมีการอัปเดตภาพสถานที่จริงหรือว่าบรรยากาศจริงๆเลยนะคะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันก็ต้องรอรับชมรอติดตามกันเลย
อัปเดต ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะคือเราจะได้เห็นภาพของแบบ before after ของสถานที่แห่งนี้ว่าหลังจากที่รีโนเวทไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราได้มาติดตามความคืบหน้าของโครงการศูนย์การแพทย์ทางร่วมที่ศูนย์วิปัสสนาธรรมนิมิตใหม่สังเวชนียสถาน
ก็
อยู่ที่แขวงทรายกองดินเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ง่ายๆเลยนะคะก็ซอยนิมิตใหม่เลยนะคะยี่สิบสองเนาะ
ค่ะ
ใช่
นิมิตใหม่ยี่สิบสองตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆนะส่วนตัวของพวกเราเพราะว่าเราได้อยู่ร่วมมาตั้งแต่แบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
จากศูนย์นะ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่เริ่มคิดโครงการที่หลวงพ่อท่านพระครูนิยุตรัตนวัฒน์หรือว่าพระชาวบ้านที่ได้เริ่มต้นคิดค้นโครงการนะคะจน
อืม ใช่ ค่ะ
ค่ะ
มีบุคลากรที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็มีองค์ความรู้มาร่วมมือนะหลายๆท่านจนตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นเริ่มกำเนิดแล้วนะเริ่ม
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะแบบก่อเป็นร่างเป็นรูปให้เราได้เห็นแล้ว
ใช่เพราะตอนแรกเนี่ยเราอาจจะได้ฟังอย่างเดียว อาจจะมองยังไม่เห็นภาพ
ค่ะ
อันนี้นี่มาอยู่ในที่จริงๆเลยนะคะสถานที่จริงเลย
ค่ะ มาอยู่ในที่จริงแล้ว ค่ะ
ค่ะก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ ติดตามโครงการนี้ด้วย
ค่ะ
ก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางเพจ Facebook นะคะ ของสายแก้วทีวี เราก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็สามารถรับชมได้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์
ค่ะ
จานดาวเทียมช่อง หนึ่งหนึ่งสี่ แล้วก็ช่อง หนึ่งห้าหก ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีทางสถานีวิทยุด้วย
ค่ะ สถานีวิทยุด้วยนะคะที่เราลิงก์ศูนย์มายังศูนย์วิปัสสนานิมิตใหม่ซอย ยี่สิบสอง
ค่ะ
นี่แหละค่ะนะคะคลื่นที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า และ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะคะท่านผู้ผู้ใดที่รับฟังนะคะอยู่ในเขตคลองสามวาสายไหมเสรีไทยนะคะก็รวมถึงรามอินทราด้วยก็สามารถรับฟังนะคะเพื่อรับฟังการอัปเดตข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับโครงการนิมิตใหม่ของเรานี้ด้วยนะคะ
อ่าก็มีครบทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุหรือว่าช่องทางโซเชียลต่างๆรวมไปถึงสถานีโทรทัศน์นะคะก็
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
พร้อมจัดเต็มให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะก็ฝากติดตามด้วยส่วนช่องทางโซเชียลนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามคนด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับโครงการสัญจรในครั้งหน้านะคะ เราก็มี
ค่ะ
plan ที่จะ
อ่าจะไปที่ไหนนะ
ไปไหนคะ
สัญจรไปที่จังหวัดอุดรธานี
อ่าที่อุดรธานีนะ
โอ้ย
อ่า
คะเป็นที่ถัดไปแล้วก็ไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้มีแค่ที่เดียว
ที่ไหนอีก
ค่ะ
ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
อ่
อ่
ค่ะ
า
า
ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
อ้าวยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ยังมีอีกที่หนึ่งอีกเป็นสถานที่สำคัญด้วยมรดกโลกสีเทพค่ะ
ค่ะ โอ้โ
อ๋อ
อ่า
ห
แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีวันที่ยืนยันมาชัดเจนเลย่นะ
อันนี้เนี่ย ใช คือเราจะเดินทางไปในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีเทศกาลที่เป็นการเปิดแสงสีเสียงในงานมรดกโลกสีเทพค่ะ
ค่ะ
พวกเราก็จะไปสัญจรแล้วก็ไปย้อนรอยถ่ายทำรายการกันที่
ค่ะ
อ่ะก็ใคร
นั่นด้วย
นี่
ที่แบบผ่านไปผ่านมาจะถึงวันที่
ค่ะ
สิบหก พฤศจิกายนแล้วอาจจะแวะไปหากันได้นะ
ใช่
ใช่แล้ว
คะ
แจ้งให้ทราบล่วงหน้าแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่แบบติดธุระวันไหนหรือว่ายังไงทราบแล้วเคลียร์คิวไว้เลย
เคลียร์คิวไปหาพวกเราเอ๊ะใช่เปล่า
เคลียร์คิว จะได้สัญจรไปหาพวกเราได้นะคะเผื่อบางคนแบบ
อ่าได้เป็นการไปเยี่ยมชมมรดกด้วย
อยากเห็นตัวจริงๆของพวกเราแล้วก็อยากจะมาติดตามรายการเนี่ยจะมาพบหลวงพ่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีโครงการที่จะสัญจรไปสามที่เนาะอย่างที่บอกก็คืออุดรธานีเขาค้อนะคะแล้วก็ศรีเทพที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างมรดกโลกที่สีเทพเนี่ยก็เป็นน้ำพุร้อน
ใช
ใช่
ค่ะก็จะมีการถ่ายทำตรงนั้นด้วยแล้วก็
่
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรามีบันทึกเทปของน้องๆแล้วด้วยนะคะ
ใช่
ใช่
ที่
แล้ว
แล้วค่ะ
ได้ไปที่เอ่อ
ค่ะ วัดวังขาม
วัดวัง
อ่า
อยู่ที่ตำบลสะกรวดนะคะอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
ขาม
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสถานที่แห่งที่แบบว่าใครที่จะไปแช่น้ำแร่
อ่า
อ่าก็สามารถไปกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปวัดวังขามแล้วก็แวะไปเที่ยวที่มรดกโลกศรีเทพได้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งสมุนไพรนะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของหลวงพ่อของเราเลยนะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ท่านนะคะก็ได้ศึกษาเรียนรู้ตามเอ่อคุณพ่อ
ค่ะ
แล้วก็เดินเขาเดินป่าจนแบบรู้เลยนะว่าผ่านสมุนไพรต้นไหนก็ชี้ได้เลยนะ
ชี้ได้เลยสามารถชี้ได้เลยใช่ไหม
ช่วยอะไร
ค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นแหล่งหลักนะคะที่ได้นำเรานำสมุนไพรจากที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะมาทำเป็นสมุนไพรลงในยาเอ่อวัดสระแก้วของเรา
ค่ะ ค่ะ อ่
ใช่
ใช่
า
ค่ะ
แล้วค่ะ
ค่ะ
ถือว่าในครั้งนี้เนี่ยสมุนไพรอ่ะเรามีความภาคภูมิใจนะที่ได้มีผู้คนให้ความสนใจ
ค่ะ
แล้วก็จะได้ขยายโครงการไปอีกหลายๆที่เลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยทุกๆที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยติดตาม
อ่า
ใช่แล้วเพราะว่าเราก็จะมีกิจกรรมโครงการดีๆแล้วก็รายการของเรา
เราจะมีรายการ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวขึ้นมา
ด้วยความที่เราเนี่ยสัญจรไปค่อนข้างเยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
อ่
แล้วก็
ใช่
า
มีเอ่อรายการใหม่เดี๋ยวให้แนะนำชื่อรายการหน่อยมีแล้วยัง
ก็คือชื่อรายการอ่ะเรายังไม่ได้แบบคิดขึ้นมาเป็นกิจจลักษณะที่แน่นอนแต่จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการที่เราเนี่ยไปสัญจรมาหลากหลายพื้นที่
ยังไม่ได้แบบว่ามีเป็นอ่าใช่แล้ว
และเราทั้งสามคนทั้งทีมงานสื่อเนี่ยเป็นนักกิน
ค่ะ
อ่า
ใช่แล้ว
อ่านักกินนักชิมเนี่ยตรงนี้เราก็จะไปค้นหา ร้านอร่อยนะคะ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูกันได้รับชมกันนะคะซึ่งเราจะเริ่มต้นกันที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนเลย
ค่ะ
เพราะว่าเป็นในเขตพื้นที่ที่ใกล้กับวัดสระแก้วมากที่สุดนะคะ
ที่ที่ใกล้ที่สุดแล้ว ใช่
โอ้ยเข้าทางเลยนะสายกินนะคะเนี่ย
ถูกต้องคือ
น่ะ
อ่า
เรียกได้ว่าร้านไหนมีของอร่อย
อ่า
มีที่ถ่ายรูปสวย น่าเที่ยว เราจะไปเก็บตกให้ครบ
ใช่แล้ว
แน่นอน
ทุกๆที่เลยนะ
นะคะ ก็
ค่ะ
คะ
มาตามรอยกันได้
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าใครที่แบบอยากให้ไปที่ไหนนะ
อ่า
แนะนำหรือว่าใกล้ที่เราจะไปที่สัญจรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาหรือว่าเอ่อเสนอมาให้พวกเราก็ได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะได้เอ่อเดินทางตามรอยของท่านผู้ชมกันอีกทีนึง
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ฝากทุกท่านนะ ติดตามรายการของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง สาม คนนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในเพจสระแก้วทีวี เราก็จะนำมาอัปเดตให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเราก็ได้ทั้งสาระความรู้
ค่ะ
แล้วก็ความคืบหน้าของโครงการศูนย์การแพทย์ทางร่วม ที่เราจะได้มีการขยายโครงการนะคะ
ค่ะ
ไปตามจังหวัดต่างๆ แล้วก็ที่ศูนย์วิปัสสนาธรรมนิมิตใหม่เนี่ยแหละ ก็เป็นที่แรกที่จะแบบโอ้โห
ค่ะ
สุดยอดมากๆ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าซึ่งจะเป็นการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ แล้วก็เป็นโครงการใหญ่มากๆเลยนะคะฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกับรายการ
ค่ะ
คุย
เคลียร์
หน้าบ้าน
สัญจ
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 ร
ร
ร